คนหยิบดินสอสมุดเข้ามาครับโจทย์ข้อสุดท้าย ถ้าที่ว่างแล้วก็คิดตัวเลขพร้อมๆกันนะครับ โอเคทุกคนมองมาด้านนี้ครับทีนี้ ลูกเต๋าแสนกลของ khrupom32 นี้ ตอนนี้ ลูกเต๋าใครคิดว่าลูกเต๋ามีกี่หน้าครับใครรู้บ้าง
หก
พี่กำลังคิดว่ามีกี่หน้าครับ
มีหกหน้า
มี6หน้า6หน้าแต่ละหน้านี่ มีแต้มของมันอยู่แล้วใช่ไหมครับคิดว่าตัวเลขของลูกเต๋าเนี่ยดูดีๆนะครับ khrupom32 จะหมุนให้ดูหนึ่งรอบลูกเต๋ามีแต้มอะไรบ้างใครรู้บ้างครับพี่จ๊อบแจ๊บครับ
มี1 ถึง 6ครับ
มี1 ถึง 6นะครับตอนนี้ความสำคัญทุกคนดูนะ khrupom32 มีคำถามสมมุติถ้า khrupom32 หันด้านนี้เข้าหาตัว khrupom32 จะถามว่าด้านที่ khrupom32 หันมาเนี่ยคือด้านอะไรจะให้ดูเฉพาะด้านที่เหลือรอบๆนะครับว่าตัวเลขนั้นคืออะไรบ้างโอเคใครได้คำตอบต้องขอยกมือนะครับโอเค khrupom32 หันด้านนี้ออกไปด้านนอกครับใครรู้คำตอบยกมือครับ
รู้แล้วครับ
โอเคพี่ยุ้ยครับ
มันได้ก็ห้าค่ะ
พี่ยุ้ยคิดว่าเลขที่ khrupom32 หันเข้าตัวคือเลข
ห้า
ทำไมถึงเป็นเลข5ครับ
เพราะว่า เลข มาก น้อยคู่ น้อยน้อยก็จะคู่มากมากก็จะคู่น้อย
เลขน้อยจะคู่กับเลขมากที่พี่ยุ้ยบอกว่าเลขน้อยจะคู่กับเลขมากใครมีเหตุผลที่แตกต่างจากพี่ยุ้ยครับโอเคพี่ไข่มุก
ก็อย่างเช่นหกก็จะคู่กับหนึ่งเจ้า ก็ส่วนมากก็จะอย่างเช่นเลขหกก็จะจำนวนมากก็จะลดลดลดลงมาค่ะอย่างเช่นห้าก็คู่กับสองค่ะ
ถ้า6นี่จะเป็นคู่กับเลข1ใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่าจำนวนจะน้อยและต้องคู่กับจำนวนที่มากเหมือนน้องยุ้ยพูดอะ
โอเค พี่ไข่มุกบอกว่าเลข6จะคู่กับเลข1เลขน้อยจะลดลงเรื่อยๆนะครับ5จะคู่กับเลข2นะครับขอบคุณพี่ไข่มุกนะครับพี่ชมพู่ครับ
เลขมาก
มันไม่มีเลขห้า
อ๋อชมพู่พี่ชมพู่ดูยังไงครับพี่ชมพู่ช่วย khrupom32 นับด้านแต่ละด้านที่เห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับตอนนี้ยืนขึ้นครับเห็นพี่ชมพู่ยืนขึ้นนะครับชมพู่ช่วยนับครับผมปิดฟังไว้
ไม่มี
ตอนนี้ชมพู่เห็นเลขมีเลข1นะครับทุกคนดูชมพู่เห็นเลข1แล้วก็เลข
สอง
2อยู่ตรงนี้นะครับเลข2มีแล้วเลข
รู้ละสาม
3ก็มี
สี่
เลข4ก็มีนะครับแล้วก็เลข
หก
6 1 ถึง 6มีตัวเลขทุกตัวเลยยกเว้นตัวเลข
ห้า
5โอเคขอบคุณพี่ชมพู่นะครับจริงหรือเปล่าเด็กๆทุกคนช่วยกันดูนะครับ มีใครคิดแตกต่างจากเพื่อนอีกไหมครับ
ไม่
ห้า
โอเคทุกคนคิดเหมือนกันนะครับเลขที่หายไปคือเลข
ห้า
ทุกคนเยี่ยมมากครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เราจะไปโจทย์ข้ออื่นครับ เลขที่ khrupom32 ใครรู้คำตอบยกมือครับ โอ้เด็กทุกคนเยี่ยมมากเลยครับพี่หมิวคิดว่าเลขอะไรครับ
เลขหกค่ะ
เลข6เพราะอะไรครับ
เพราะว่า
ถามอีกรอบนึง
หนึ่งคู่มันจะคู่กับหกแล้วก็แบบ มันอยู่นี้แล้วก็จะมาคู่กันแล้วก็
ด้านตรงข้ามของ1ต้องเป็นเลข6เลขน้อยจะคู่กับเลขที่มากใช่ไหมครับที่หมิวคิด พี่แพรวครับถามพี่แพรว พี่แพรวคิดว่าเป็นเลขอะไรครับถ้าตรงนี้เป็นเลข1เลข6นะครับโอเคพี่แพรวกับพี่หมิวเยี่ยมมากดูนะครับจ๊อบจ๊อบครับพี่จ๊อบจ๊อบ
เลขหกครับ
เลข6เพราะอะไรครับพี่จ๊อบจ๊อบ
เพราะว่าเลขน้อยสุดมันก็จะคู่กับเลขมาก
1ถึง6เลขอะไรน้อยที่สุดนะครับ
เลขหนึ่ง
1น้อยที่สุดเลข6จะเป็นเลขที่มากที่สุด
ค่ะ
พี่จ๊อบจ๊อบว่าเลขน้อยที่สุดจะคู่กับเลขที่มากที่สุด อีกคนหนึ่งครับพี่ยังอังครับพี่ยังอัง
หนูว่าเลขหกค่ะ
เลข6เพราะอะไรครับ
เพราะว่าถ้าจากจำนวนมากมันต้องลดลงมา ถ้า จำนวน น้อยลงนะคะ มันต้องเพิ่มจำนวนขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
คุณเยี่ยงอังนะครับเลขที่ครูป้อมปิดไว้ในท้องเมื่อสักครู่ตรงข้ามกับเลข1คือเลข
หก
6โอเคทุกคนเยี่ยมมากครับปรบมือตัวเอง นะครับ
หก
1คู่กับ6เลข2คู่กับเล
ห้า
ข3คู่กับเลข
สี่
4นะครับโอเคทีนี้ครูป้อมมีลูกเต๋า2ลูกถ้าประกบกันเลขที่อยู่ด้านใน มีผลรวมเท่าไหร่ที่ไหนช่วยกันบอกนะครับ ตอนนี้พี่เพชรแอบ เห็นครับครูป้อมปิดเรียบร้อย
แล้ว
โอเค จะหมุนให้ดูแค่3รอบนะครับ อยู่ด้านนี้ครับ
ห้า
หมุนตรงนี้ก่อนครับ
ครับ
ใครได้คำตอบยกมือไว้เลยนะครับแต่ไม่มีเสียงนะยกมือไว้ครับยกมือไว้
แล้ว สองกับห้า
ตอนนี้ครูป้อมให้ตอบผลรวมนะครับผลรวมเท่าไหร่ โอเคยกมือค้างไว้นะครับถามทีละคนใครที่คำตอบคล้ายๆเราค่อยเอามือลงนะครับพี่อังครับคิดว่าผลรวมเท่าไหร่ครับ
แปดค่ะ
ผลรวมเป็น8ครับ
ตอบเหมือนกันหมด
โอ้โหตอบเหมือนกันหมดเลยมีใครคิดแตกต่างจากพี่อังไหมครับ
ไม่ค่ะ
ทีนี้เหตุผลพี่อังคิดว่าทำไมถึงเป็น8ครับ
เพราะว่าเลขสี่จะคู่กับเลขสามค่ะ
อ๋อพี่อังดูด้านนี้ใช่ไหมครับดูเฉพาะด้านเลข4ข้างในเลข4ต้องเป็นเล
ค่ะ สาม
ข3ส่วนด้านนี้เหรอครับ
เลขสองก็ต้องคู่กับเลขห้า
อ๋อตรงนี้เป็นเลข2ด้านในฝั่งนี้ต้องเป็นเลข5มีใครคิดเหตุผลแตกต่างกับพี่อังไหมครับ
ห้า ไม่
มีป้อมจะหมุนให้ดูครับมีใครคิดแตกต่างกับพี่อังไหมครับ ไม่มีผลรวมเท่าไหร่นะครับเมื่อสักครู่
แปดค่ะ
8นะครับจริงหรือเปล่าดูนะครับผลรวมที่ได้คือ
แป
แป
8
ด
ด
อ๋อทุกคนเยี่ยมมากครับปรบมือตัวเองหน่อยครับ โอเค อีกข้อหนึ่งตอนนี้อีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้าย ลูกเต๋าตรงนี้ ตอนนี้ปิดลูกเต๋าแสนกลแล้ว ยกมือนะครับใครได้คำตอบผมจะหมุนให้ดูอีกหนึ่งครั้งอย่างรวดเร็วนะครับรอบนี้
ห้า
ใครได้คำตอบยกมือไว้ครับยกมือไว้
โอ้ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ที่ขอบคุณคนที่ยกมือนะครับคนที่ยกมือไว้เยอะมากเลยพี่เดียได้หรือยังครับ
แปด
เดียยกมือไว้ครับโอเคถามทีละคนครับทีนี้ ถามพี่พิมพ์ครับ
แปดค่ะ
พี่พิมพ์คิดว่าเป็นเลขอะไรครับ
แปดค่ะ
ลูกเต๋าลูกแรกครับ ใครคิดว่าเป็น8เอามือลงนะครับ อ๋อพี่อังคิดเหมือนกันเลยพี่พิมพ์คิดว่าลูกนี้คือลูกเต๋าลูกที่1นะครับพี่พิมพ์คิดว่าด้านนี้ด้านที่คุณป้อมปิดไว้ด้านนี้คือเลขอะไรครับด้านนี้
เลขสองค่ะ
ฝั่งนี้เป็นเลขอะไรนะครับ5 5ตรงข้ามกับเลข2ส่วนด้านนี้ล่ะครับ
เลขหก
1คู่กับ6 1คู่กับ6จริงหรือเปล่านะครับดูผลรวมนะฝั่งนี้เลข5นะครับ พี่พิมพ์บอกว่าจะตรงข้ามกับเลข2 ฝั่งนี้เลข6จะตรงข้ามกับเลข1จะตรงข้ามกับเลข6ใช่ไหมครับ
แปด หนึ่ง นานแล้ว
ทุกคนดูพร้อมกันครับผลรวมได้
แป
8 อ๋อเด็กๆทุกคนเยี่ยมมากครับปรบมือตัวเองครับ
ด
ลูกเต๋าหนึ่งลูก ลูกเต๋าหนึ่งลูกผลรวมด้านตรงข้ามของเขาจะเป็นเลขอะไรนะสมมติ1จะตรงข้ามกับเลข
หก
6เลข2ครับ2ตรงข้ามกับ5แล้วก็3จะตรงข้ามกับเลข
สี่
ใครเห็นความสัมพันธ์อะไรในลูกเต๋านี้ครับเมื่อสักครู่ พี่เพลงครับ
ทุกด้านรวมกันเป็นเจ็ดครับ
ทุกด้านด้านตรงข้ามกับด้าน
ครับ
ของมันเองจะรวมกันได้7 1รวมกับ6ใช่ไหมครับได้ 7 2รวมกับ
เจ็ ด ห้า
5 เท่ากับ
ได้เจ็ด
6สุดท้ายครับ3รวมกับ 4 ได้7นี่คือความสัมพันธ์ของลูกเต๋าแสนกลนะครับที่เราเจอกันเห็นไหม
ได้เจ็ด
ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากเลยนะครับเด็กทุกคนเก่งมากเลย